ครับสวัสดีครับ วันนี้ MaxxECU ก็พามาพบกับโปรเจกต์อันหนึ่งครับ ก็เฟี้ยวมากนะครับกับ Honda Civic เอฟ ดี นะครับ เกียร์ DSG เป็นเกียร์ของอะไรครับ Volks
โฟ
Volkswagen
โฟกอฟกอฟห้า
อ่าเรื่องเกียร์นี่คือช่างเกียงเป็นคนจัดการทั้งหมดนะครับ จากอู่เก้าเก้า
เก้าเก้า
Auto Car Garage นะครับ ซึ่งก็ทำให้ได้ทำการเป็นคนวางเกียร์เข้าไปในในรถ Civic เอฟ ดี คันนี้นะครับ ซึ่ง Civic เอฟ ดี คันนี้เคยคุมระบบจากเราแล้วนะครับว่าเครื่องเครื่อง K นะครับวางเครื่องเป็นเครื่อง K คุมเป็น full standalone เลยไม่มีกล่องเดิมเลยคุมทั้ง แคน bus จอพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้มีจอแล้ว ตอนนี้เราสิ่งที่เราเสริมไว้ล่าสุดก็คือ DSG นั่นเองนะครับ แล้วก็เราก็ไปคุมเกียร์ด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือสามประเทศและเครื่องญี่ปุ่นเกียร์ยุโรปนะครับ แล้วก็กล่องสวีเดน <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับรายละเอียดใน detail เป็นยังไง เดี๋ยวไปดูในรถกันดีกว่าว่าเซตอะไรยังไงประมาณไหน เดี๋ยวลองอธิบายด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพามาดูกับ Honda Civic เอฟ ดี นะครับ ก็เป็นกล่อง MaxxECU Race คันนี้ก็จะสังเกตหัวเกียร์จะเป็นคันเกียร์ของอะไรโฟกนะ
ครับ
Volkswagen นะครับ เป็น DSG สองห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นเกียร์ DSG แล้วนะครับ คันนี้คุมละเอียดยิบคุมทุกคันทุกทุกอย่างเลยนะครับ คุมแอร์หน้าจอความเร็ว วัดรอบ อุณหภูมิน้ำ ไฟ engine ก็คุมด้วย ไฟกา น้ำมันเครื่องคุมทุกอย่างเลย คุมทุกอย่างเลย แล้วก็มีจอนี้เป็น M Dash ให้ด้วยนะครับ เป็นจอ Android นั่นเอง แล้วก็สื่อสารผ่านบลูทูธไปคุม ไปส่งค่าต่างๆนะครับ นอกจากส่งค่าแล้วเราก็ยังสามารถปรับ boost ได้ด้วยนะครับ เราสามารถปรับ boost ได้ตรงนี้เลยนะครับหนึ่งบาร์หนึ่งจุดสองบาร์หนึ่งจุดสี่บาร์ตามที่ต้องการเหยียบเบรกนี้เหตุผลที่ต้องเบรกด้วยเพราะว่ามันเป็นเกียร์ออโต้นะ ใช่ไหม
มันเอาไว้สำหรับขัดคลิก
เราจะทำคลัตช์คลิกก่อน
อ่า
อ่าแล้วเราก็จะ launch ได้ด้วย
ได้ครับ เกียร์ DSG มันก็คือเกียร์ไส้ในเกียร์ ไอตัวเฟืองเกียร์มันมี synchromesh เหมือนเกียร์ธรรมดาเลย แล้วมันก็เป็นราวเกียร์สองราว ชุดคลัตช์สองชุดเป็นแต่ชุดคลัตช์มันเป็นชุดคลัตช์เกียร์ออโต้ มันใช้น้ำมัน มันสลับชุดคลัตช์กัน เพราะว่าเวลาเราเข้าเกียร์หนึ่งปุ๊บ เกียร์สองมันก็เข้ารอเลยเหมือนกัน แต่ชุดคลัตช์เกียร์สองยังไม่จับ มันจับเฉพาะชุดคลัตช์เกียร์หนึ่งพอมันเปลี่ยนเป็นเกียร์สองปุ๊บ มันเข้าเกียร์สามรอเลย แล้วมันก็ปล่อยคลัตช์เกียร์หนึ่งออกก็ยังไม่จับ ไอ้คลัตช์เกียร์สามอะไรยังไม่จับ พอมันจับเกียร์สามเกียร์สองมันก็ปล่อยออก แล้วมันก็เข้าสี่รอ เนี่ย อย่างเงี้ย มันเลยเข้าเกียร์เร็ว เหมือน เหมือนมืออาชีพที่ไปขับรถ เอ้ยขับเกียร์ธรรมดาเห็นไหม
อ่า
มืออาชีพขับเกียร์ธรรมดาขับแดกอะ
อาชีพนะครับที่เดียวกันเป๊ะเลยเพราะว่าเมื่อกี้ผมเหยียบอย่างเดียวเลยไม่ทำอะไรเลย เออกดคันเร่งจุ่มร้อยเลยสังเกตเนี่ย
<laughs>
ที พี เอส ดู
เหยียบอย่างเดียว
อ้าวเดี๋ยวก่อนนะเป็นไรวะ อ่าโอเคครับ นี่ค่อยๆเหยียบไล่กันไป ปั๊บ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 แล้วก็เติมลงไป โอเคต่อไปครับก็คือเมื่อกี้เราดู auto ไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูโหมด manual บ้างเรื่องเลยปุ๊บเราก็โยกคันเกียร์มาที่ โหมดสปอร์ตปั้งแล้วก็จะไฟก็จะขึ้นมาที่บวกกับลบนะครับเราสามารถ shift เองได้ เดี๋ยวเรามาลอง shift ดู เอาขับใหม่ครับ เอา ขับ shift ได้เป็น manual เราจะ kick down เลื่อนลงมา มันก็จะ delay รอนิดนึงแหละเพราะว่าเราต้องรอจังหวะมันเข้านะ อ่าสิบห้า สี่ สาม ประมาณนี้อันนี้คือโหมด manual นะครับ ซึ่งก็ shift ได้ shift ไป shift มาได้ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับก็หลังจากที่เรา test ไปได้ลองเปลี่ยนเกียร์ให้ดูในโหมดต่างๆนะเกียร์ D โหมด D โหมดสปอร์ตแล้วก็โหมด manual ด้วยนะครับซึ่งก็ใช้งานอะไรทุกอย่างได้ตามเกียร์แต่ว่าบน dyno เนี่ยมันก็จะไม่เห็นถึงความดึงนะ เดี๋ยวเราไปลองบนถนนกันอีกทีดีกว่านะครับได้สักนิดนึงนิดหน่อยนะครับแล้วก็ได้ดูว่า feeling ในการขับเป็นยังไงบ้าง อ่ะเดี๋ยวไปลองดูกันครับ ที่ลงจาก dyno แล้วนะเมื่อกี้เราไปเพื่อเช็คทุกอย่างนะครับเราเช็คบน dyno มันจะปลอดภัยนะครับไม่รบกวนใครด้วย นะครับก็ เราไปลองถนนกันที่ดูนี่ครับว่าขับขี่เป็นยังไงมันเหมือนเกียร์ออโต้จริงไหมนะครับ อ่านี่เรามีโหมดก่อนเราปิด launch control ก่อนนะครับบาร์เดียวพอ เพราะว่าเยอะกว่านั้นรถฟรีขี้แตกขี้แตน อันนี้เราเข้าเกียร์ D ธรรมดาครับเข้าเกียร์ drive ธรรมดา เปิดไฟหน้า นะครับไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยเป็นไงเกียร์ออโต้ของแท้ อันนี้ตั้งแต่เกียร์เกียร์สองแล้วเดี๋ยวลองจอดนะจอดใหม่ อ่าเกียร์หนึ่งเห็นไหม ออกตัวปึ๊บ
ขยับหน่อยเดียวมันก็เปลี่ยนแล้วพี่
ครับเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนแล้วใช่สองแล้ว ซึ่งก็ขับไม่รู้เรื่องเลยนะครับก็เปลี่ยนเกียร์เนียนเหมือนรถบ้านธรรมดาเลยชิลเลย รถติดใช่ไหม ลืม เอาเรื่องอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง manual บ้างนะครับ manual เกียร์สองลาก โอ้โหเกียร์ manual มันว่ะ <laughs> แต่ไม่มีทางวิ่งเรื่องเรื่อง จังหวะมันมันไม่ได้หน่วงเกินไปนะ
มันมาเร็ว
คือ คือสองเราสับปุ๊บมันนิดนึงแหละแต่ว่ามันก็ต้องมีนิดนึงอ่ะแต่ว่าเอาเนี่ยลงมาสองไหม เอาเรื่องอยู่นะ อ่า change เกียร์นะเนี่ยพึ่งดัก พึ่ง engine brake นะ